สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมทำคลิปวันนี้วันที่ 1 ตุลาปี 67 ครับ วันนี้หวังจะมีข่าวดีเนาะสัก2ใบ วันนี้จะพามาดูครับ เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยของผมนะ ผมว่าหนักที่สุดในรอบปีของบ้านผมนะ เพราะบ้านผมมันแล้งเนาะ แต่มันเจอหนักๆมานี่ก็น่าจะรอบที่2 แต่เมื่อคืนนี้ทั้งลมทั้งฝน แน่นอนครับ ฝาปลิวเป็นว่าเล่นเลย แล้วก็ตอนเช้าก็ต้องมาเดินเอาน้ำออก จากโรงผักสลัด วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู ผักสลัดขอบใบไหม้กับราใบจุดแตกต่างกันยังไง ดูยังไง แล้วมันแก้ยังไงในเมื่อมันคนละอย่าง ถ้าเราดูไม่เป็นเนี่ย เราก็นึกว่าเออราใบจุดอีกแล้ว หรือไม่ก็ทำไมขอบใบไหม้เป็นแบบนี้อ่ะมาดูครับ จะมาแชร์ประสบการณ์ ซึ่งของผม ราใบจุดกำลังมาเยือน เมื่อกี้ก็กำลังจะหายไปนะครับ เพราะมันแล้งอยู่3วัน จากนั้นฝนมากระหน่ำเหมือนเดิมครับเอาดูข้างล่างดูสแลนเขียวแล้วนะ เมื่อกี้เพิ่งไปซ่อมมา เพราะว่าลมมันแรงครับ ฝาปลิวไปสี่ฝา ลมแรงจริงอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับพามาดูปัญหาที่เกิดขึ้นโรคแบบนี้แก้ยังไง แล้วมันเกิดขึ้นเพราะอะไร ทั้งที่อากาศก็ไม่ได้ร้อนแล้วก็ไม่ใช่ฤดูร้อนทำไมมันมีขอบใบไหม้มาดูครับ ดูครับ <laughs> ฟินเลย เหมือนโดนผลักอะครับ โอ้หนักจริง ตรงเมื่อคืนฝนตกหนักมาก อ่ะไปดูตรงนั้นดีกว่า มันกว้างกว่าตรงนี้มันแคบเนาะ ลมแรงครับเมื่อคืน วันนี้ก็จะมาปลูกผักอยู่ครับ ช่วงส่งผักเสร็จเนาะ ว้านี่ มีน้ำนะฮะ ทุ่งนาเริ่มเขียวแล้วครับ ความหวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเดือนหน้าเกี่ยวข้าวนี่ก็ น่าจะแบบ ได้ราคาไหมเนาะ แต่พอถึงหน้าเกี่ยวทีไรราคาก็ร่วงหล่นทุกทีเลย ปัญหาชาวนาเหลือเกิน อ่ะนี่มาดูครับเมื่อคืนตกหนัก แต่ถ้าต้นมันใหญ่เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีโอกาสที่น้ำจะเข้าไปได้นะครับ อย่าลืมนะครับ หมั่นดูระดับน้ำ ต้นไซส์นี้ น้ำต้องน้อยกว่านี้นะครับ น้อยขนาดไหนเดี๋ยวให้ดูก่อน พลิกผมจะตะแคงกล่องเอาครับเนี่ย ตะแคงเอาแบบนี้ อ่ะประมาณนี้ครับ อันนี้ถ้ามันลดมาพอดีก็จะประมาณ2นิ้ว อ่ะเดี๋ยวผมมาเทน้ำทีหลังดีกว่า ทีนี้มาดูนะครับ ตรงนี้ติดกันเลย นี่เห็นไหมฮะ ราใบจุดถ้าเขาหายเขาจะเป็นรูทะลุแบบนี้ฮะ แล้วก็กรอบแห้งหายไปเลย นั่นคือเขาหาย แบบนี้นี่คือขอบใบไหม้นะครับ ขอบใบไหม้ ถ้าปุ๋ยแรงมันจะไม่ได้ไหม้เฉพาะตรงนี้มันจะไหม้ภาพรวมทั้งหมดเลย แต่ถ้าไหม้เพราะโดนฝนอย่างเงี้ยโดนฝนเสร็จแล้วทีเนี้ย น้ำมันเกาะอยู่ตรงกลางมันก็จะไหม้ส่วนใหญ่จะเป็นตรงนี้อันนี้ถ้าไหม้เพราะละอองฝนบางทีอาจจะเป็นเพราะฤดูร้อน เราสเปรย์น้ำเราฉีดน้ำแล้วมันมีน้ำเกาะแบบนี้ฮะเนี่ยแต่นี้คือโดนฝนนะ จากนั้นเจอแดดมันจะทำให้บริเวณตรงนี้ไหม้ได้มันจะไหม้แค่ตรงกลางอันนั้นกรณีที่โดนน้ำโดนฝนหรือว่าจากหมอก แล้วเจอแดด แต่ถ้าไหม้แบบนี้น่ะผมมีไหมนี่ตรงนี้ก็มีนี่คือขอบใบไหม้นะครับมันไหม้เพราะอะไรตรงนี้ก็ไหม้เหมือนกัน นี่ฮะคำตอบ ลมมันพัดแล้วนี่มันเปิดอย่างนี้ออก ผมต้องเอา cable tie มาเดินรัดให้มันติดกัน แค่นั้นนะฮะคือมันโดนแดดมาก มันโดนแดดแรงเกินไปมันก็เลยทำให้ ส่วนที่โดนแดดแรงเนี่ยเขาไปติดกับฝาลัง อาจจะหรืออีกส่วนหนึ่งก็คือ ถ้า โดนละอองฝน พอโดนฝนเสร็จ มันจะหมอบติดกันเงี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะติดแบบนี้ วิธีแก้ยังไงเหรอ สลัดสลัดอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะจากติดมันไม่ติด นี่อย่างอันเนี้ยมันติดอยู่อย่างเงี้ย ดูนะผมสลัดให้ดู นี่ พอเอาน้ำออกมันก็จะมีโอกาสที่จะไม่เป็นขอบใบไหม้ได้ แต่ถ้าฝนตกตอนกลางคืนตอนเช้างี้ไม่ค่อยเป็นห่วงครับถ้าตกกลางวันแล้วเจอแดดเนี่ย ขอบใบไหม้อย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นได้ง่ายมาก มันไหม้เพราะว่าใบมันไปติดกับฝาลังแล้วเจอความร้อนแค่นั้นนะฮะมันจะไม่แสดงผลในวันนั้นนะครับวันที่โดนมัน จะดูไม่ชัดว่ามันจะไหม้มันจะแค่เหี่ยวเหี่ยวแต่อีก2วันนี่รู้เรื่องครับเป็นแบบนี้ ไม่ต้องเด็ดออกครับปล่อยไว้งี้แหละเพราะเวลาเราเก็บขายเราเด็ดใบล่างทิ้งอยู่แล้ว อันนี้ขอบใบไหม้นะเขาจะไหม้ตรงนี้แต่เป็นราใบจุดมันจะเป็นอย่างเงี้ยนี่ เป็นราใบจุดไม่ต้องเด็ดนะฮะยิ่งเด็ดยิ่งลาม ก็ถ้าฝนไม่ตกฉีดไตรโคเดอร์มาเอาอยู่ครับอย่างของผมเนี่ยแต่ถ้าฝนตกบ่อยๆเลยเนี่ยเคมีเท่านั้นครับถึงจะตอบโจทย์ท่านไม่งั้นไม่มีผักขาย เดี๋ยวให้ดูอีกที่หนึ่ง อันนี้ขอบใบไหม้อันนี้ขอบใบไหม้ ผมกำลังจะหาราใบจุดทำไมเวลาผมหานี่มันไม่เจอ นี่ครับอันนี้คือราใบจุด มันจะเป็นกลมๆอย่างนี้ เนี่ยเป็นกลมอันนี้แหว่ง คือถ้ามันกลมแล้วมันเหี่ยวไปแบบนี้ผมมองว่า เอาอยู่แล้วมันไม่ลามถ้าลามนะฮะมันจะลามลุกมาแบบตรงกลางตรงอะไรเนี่ยมีหมดเลย นั่นคือเขาลามมาเดี๋ยวให้ดูฝั่งเรดก็มีนะครับ นี่เห็นไหมครับทะลุ ถ้าทะลุแบบนี้คือเราฉีดไตรโคเดอร์มาแล้วทีนี้มันเจอแดด 3-4 วันเนี่ย มันจะหายมันจะไม่ลามต่อ แต่ถ้ามันลามขึ้นมาอีกเนี่ย แสดงว่าเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ต้องเคมีนะครับ ถึงจะเอาอยู่ แต่ไม่ใช่ว่าเราฉีดต้นใหญ่แล้วเราเก็บขาย เราฉีดเสร็จก็สัก7วัน5วันแล้วค่อยเก็บขายก็ได้ครับ รอให้แบบสารเคมีมันละลายหน่อย มันเจือจางหน่อย ไม่ใช่ฉีดวันนี้พรุ่งนี้ขายมันก็อันตรายกับผู้บริโภคนะครับ เพราะว่าเราคนผลิตเนาะ เราก็ต้องดูด้วยครับว่า ระยะห่างที่เหมาะสมสำหรับการใช้เคมีเพื่อแล้วเราไปบริโภคเนี่ย ไปอ่านดูในซองที่เราใช้ครับ ไม่ต้องถามผมหรอก เพราะว่ายาแต่ละตัวเคมีแต่ละตัวเนี่ย มันแตกต่างกัน ก็ไปดูเอาครับ แต่ถ้าถามผมอย่างน้อยก็สัก1สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะดี แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้มันห่างกว่านั้นก็ได้ แค่นั้นแหละครับ มันจะดีสำหรับผู้บริโภค สำหรับเพื่อนคนใดช่วงนี้เจอราใบจุดอยู่คอมเมนต์หน่อยนะครับ เจอเหมือนกัน แต่ถ้าเจอหนัก ถ้าเพื่อนๆเจอหนักๆเลยเนี่ย ผมก็อย่างที่ผมพูดเลยครับ เคมีเลย แต่ถ้าเบาๆเหมือนผมเนี่ยกำลังเป็นเนี่ย ฉีดไตรโคเดอร์มา แต่ถ้าผมนะ ผมจะฉีดทุก5วันเนาะ แล้วทีเนี้ย ถ้าเกิดวันนี้ฝนตก ตอนเย็นผมมาผมฉีดเลย ผมจัดอีกรอบนึง ไม่งั้นเอาไม่อยู่ครับ ถ้ามัวแต่ปล่อยปละละเลย อย่าคิดนะครับว่าบางทีเนี่ยเห็นแบบนี้เนี่ย โอ้ยแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก มันไม่เป็นไรหรอก อีก2วันมาดูนะฮะ <laughs> เต็มเรียบร้อย เยอะมาก สำหรับเพื่อนคนใดผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ อยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิป เพื่อนหลายคนก็อาจจะงงว่า เอ้ย ไม่ถ่ายต้นใหญ่มั่ง ช่วงนี้ต้นใหญ่ผมหมดแล้วนะครับ ผมจะเอาในชุดที่ผมให้ลูกสวนปลูกนั่นนะขาย วันนี้ก็เลยดู ได้ทำคลิปแต่เช้าเลย เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เก็บผักที่สวนตัวเอง ก็จะดีหน่อย ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะดีเลย จะได้ตื่นสายหน่อย แต่วันนี้ไม่ได้ลูกไปโรงเรียนครับ ยังไม่ปิดเทอม แต่สอบแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ พาเพื่อนมาแชร์ประสบการณ์ง่ายๆ แค่ราใบจุดเป็นยังไง แล้วก็ขอบใบไหม้มันเป็นยังไง มันไหม้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าลักษณะมันต่างกัน อย่างขอบใบไหม้มันไหม้แค่ขอบ แต่ราใบจุดมันจะเป็นจุดๆกลมๆ นี่แบบนี้มันจะเริ่มลามจากด้านล่างนะครับ แต่ถ้ามันเริ่มทะลุมันเริ่มแห้งอ่ะ มันคือมันเอาอยู่แล้ว แต่ถ้ามันไม่แห้งมันยังชื้นๆแฉะๆ กังวลต่อได้เลยครับ หาเคมีใช้ด่วนหรือไม่ก็พักโรงก็ไม่หายครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ